อันนี้อะไรพี่ B-Max
ขออนุญาตเคสนะครับวางเลยครับ วางสุดท้ายยกเลยครับ กดลงให้สุดนะกดลงให้สุด หลุดไปหนึ่งครับรอบที่สอง
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้แนมพาทุกคนนะครับมาดูการแข่ง Mini 4 Wheel รุ่น B-Max นะครับผม
รอบต่อไปรอบที่ 11 นะฮะ เบอร์ 43 เบอร์ 20 เบอร์ 74ครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าไอ้ B-Max เนี่ยมันเป็นกฎการเล่นของ Mini 4 Wheel จริงๆมันมีมาตั้งนานแล้วแหละที่ญี่ปุ่น
43 20 74 ครับ
แต่ว่าของไทยน่ะเพิ่งจะ นำเข้ามาเอากฎตรงนี้เข้ามาใช้ได้ไม่นานมานี้เองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม
43 ไปครับส่งเขียวนะ
2เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าไอ้ B-Max เนี่ย รถนะครับจะต้องแต่งยังไงกฎมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การแข่งอารมณ์เป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะครับผม
หลุดไปหนึ่งครับ
ก็เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับผมเตรียม
โอ้
เป็นไงพี่ รถ B-Max ได้ลงไหมพี่
ไม่ได้ลงครับ
ได้ลงเหรอ
มาสาย
มาสาย
โอกาสได้เสียก็มีนะ
อ่ะพี่ช่วย
เลนสามนะ
อธิบายหน่อยว่าไอ้ B-Max เนี่ย
1 กับ 3เข้ารอบ
กฎจริงๆเขาเป็นยังไงบ้างครับพี่
แล้วต่อไปครับที่5ครับเบอร์ 85 เบอร์68ครับเบอร์ 46 ครับ
ก็เหมือน standard ครับ แค่ห้าม body อ่อน ห้ามกันชนสปริง
85 68 46ครับ
ข้างหลังห้ามเป็นดุกดิก แค่นั้นครับ
อ๋อแล้วมอเตอร์อ่ะพี่
มอเตอร์อะไรก็ได้ ไม่เกิน sprint
ไม่เกินสปรินท์
85เลน1 68เลน2 46 เลน3 ครับ
แต่งานนี้เขาให้ hyper ขึ้นไป
อ๋อ
ห้ามต่ำกว่า hyper
68 เลน2
อ๋อ นั่นนะคือ B-Max
เลน3เลน2นะฮะเลน3กับ2เข้ารอบครับ
โหพี่สวยมากเลย อันนี้ลายเอวาวะ
ใช่ครับสีวาครับ
จ้าม่วงเขียว
ม่วงเขียวใช่ครับ
อันนี้ใส่สปริน
ไม่ครับอันนี้ hyper ครับ
hyper hyper โอเค
ล้อม รอบที่สองครับ รอบสุดท้ายแม่แรงจริงๆ นี่คุณไม่ได้กินข้าวหรือไงครับเนี่ย เลนหนึ่งกับเลนสองครับ
โหแต่ละคันวิ่งโหดกันทั้งนั้นเลย
รอบที่สอง
อารมณ์รถก็จะเหมือนกับรถเจเลยนะครับแต่ว่าเป็นทรงรถ standard วิ่งโหดกระโดดสู้
รอบสุดท้าย
เรียกได้ว่ารถเจเลยมากกว่าอย่างนี้
เสมอหัวครับเข้าทั้งคู่ครับ เข้าสองคันนะเสมอหัว
ป่าเป็นไงบ้างครับ
พอได้ครับผมแต่ว่าตอนนี้มันเหมือน มันแรงเกินไปนิดนึงครับ
แรงเกินไป
ต้อง drop ฐานนิดนึง
เตรียมแข่ง ตามไปดู โอ้ยหลุดไปแล้ว
รอบที่สองครับ
drop ฐานช่วยได้ว่ะ อันนี้จากทีมอะไรครับเนี่ย
65 69 นี่เกินเลยนะ
เอาหัวหน้าทีม คุยกับเขาดิหัวหน้าทีม
อ้าวหัวหน้าทีมมี2คนแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปีเตอร์ครับผม
อ๋อวิเตอร์ครับวันนี้ เป็นรุ่นไหนครับลง
วันนี้ลง2รุ่นเลยครับลง
ครับ
B-Max กับตัว Open Box ยามาไหลครับ
ไปไหนอ่ะ
B-Max ใช้เป็นคันไหนครับ
B-Max ตอนนี้ใช้อยู่ 2 คันครับ
เตรียมมา
ใช้ Super Two คันหนึ่งกับใช้
ไม่อยากให้ตัวเองอยู่รอบนี้
MMA คันหนึ่ง มอเตอร์ผมใช้คันที่ผมใช้ตัว Power Dash
ไหนครับเดี๋ยวผม
จะดูได้ครับ
ลีลาเยอะ
คันที่ผมใช้ Power Dash แล้วก็คันนู้นจะใช้เป็น
เป็น power
Hyper
คันนี้ใช้เป็น hyper
คันที่ใช้ Hyper
เบรกหน้าหลังเลย
เบรกชมพูหน้าหลังครับ เซตง่ายๆเซตพื้นๆครับ setting พื้นๆใช่ครับใช่ครับเราแค่
มันก็คล้ายๆกับ standard นะพี่นะ แต่
setting เบรกให้มันเหมาะกับมอเตอร์เท่านั้นเองใช่ใช้มารูรุ่นเก่าหามารูรุ่นเก่ามาใช้อยู่
ครับ
ครับผม
มันต่างกันนะครับมันรุ่นเก่ารุ่นใหม่
มีคนรู้สึกว่ามารูรุ่นเก่าจะหนึบกว่ามารูรุ่นใหม่นิดนึง เวลาที่เราเปิดหน้าแล้วหนึบกว่า
หนึบกว่า แต่ถ้ามารู้รุ่นใหม่ก็คือมันจะฟรี
ถ้ามอง ปิดอีกกว่านิดนึงตามความรู้สึกครับถ้าเจอมอเตอร์ที่
นิดนึง
torque จัดๆรู้สึกแต่ถ้าเกิดเป็นใช้กับ open block ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
อ๋อ
ครับผม
วันนี้เข้าไปแล้วกี่เบอร์พี่
เข้าไปเท่าไหร่วะ เข้าไป3แก้ตัว3ครับ ลงไปขึ้น
คึ้น
ลงแค่ลงเล็กน้อยครับลงแค่แบบร่วมสนุก
สนุกขำ
ใช่ครับใช่
มีเจอกันเองนะฮะ
ๆโอเคครับไงสู้ๆครับครับ
ขอบคุณมากครับ
มีไหม
เตอร์ลิเตอร์
ครบไหมคุณมาแล้ว
สปอนเซอร์
อันนี้สปอนเซอร์ปีแล้ว
เบอร์หายไปไหน
อ๋อ
สปอนเซอร์อยู่ครับ
ไปแล้ว
ปีนี้หาสปอนเซอร์อยู่
หาสปอนเซอร์อยู่นะ ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมาเลยนะครับ
อันนี้ channel ไหนครับเนี่ย
channel แนมซ่าวาซาบิทีวีครับ
อ๋อ
เข้ารอบนี้รอชิงนะฮะ
แข่ง2 คันนะครับคันนี้ ถ้าจบรอบนี้ก็รอชิงเลยครับอันนี้
หลุดไปหนึ่งครับ
โอ้พี่หนุ่ยมาว่ะพี่หนุ่ยมา
มีวิ่งแก้นะฮะทำรถเลยครับ เลนสองเข้าไป
โอ้โห
GPS มาเลยครับ GPS 72เลน1ครับ82เลน2ครับ75เลน3ครับวางรถไว้เลยนะฮะเปิดสวิตช์วางรถเลยครับเดี๋ยวพี่เป้งยกให้นะครับ
ครับมาแล้วฮะ
ใจเย็นๆนี่รอบชิง
รอบชิงรอบชิง สามเสือกับ
แอสตาครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหน่อยฮะ
GPS
เราเดี๋ยว
รอบชิงรอบชิง
ใจร้อนน่ะกูถ่ายดูกล้องครับดูกล้องดูกล้อง โอเคพร้อมนะ พร้อมนะ โอเคครับเปิดตรงนี้ครับวางรถเลยฮะ พี่เป้งจะเป็นคนยกให้นะครับ รอบชิงดีแม็กนะครับออกสตาร์ทไปแล้วครับนำโดย GPS นะครับตามโดยพี่ตุง GPS ลงไปหนึ่งครับ
โอ้เหลือ2คันแล้ว
พี่ตุงว่าไงครับพี่ตุงตามแล้วไหมรอบที่สองครับ พี่ตุงขึ้นมานำแล้วครับตอนนี้นำอยู่เป็นสามเสือโดย GPS แตกไปแล้วครับ GPS ลงมาพี่ตุงที่หนึ่งไปเลยฮะพี่ตุงที่หนึ่งไปเลยครับ GPS 2-3นะฮะ สามเสือนะฮะ มาไม่ซ้อมครับมอเตอร์ซื้อตอนเช้านะฮะเอาแชมป์ไปอีกแล้วนะฮะสามเสือไม่ธรรมดานะครับ
แชมป์ โอ้ได้แชมป์ B-Max นะครับ
ครับ
คันนี้นี่เอง พี่ว่า B-Max นี่มันสนุกกว่า standard ไหม
ก็มันเป็นรุ่นเปิดใหม่นะแต่ว่ามันก็ยัง
อืม
Overclock มีใครลงเพิ่มไหมฮะ
ใหม่สำหรับคนทั่วๆไปเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ยังไม่ค่อย
ตอนนี้ overclock แล้ว 81 คันนะฮะมีใครลงเพิ่มอีกไหมครับ
ที่จะ ค่อยๆกลับมาเล่นเพราะว่า คนจะติดอยู่ที่ standard ซะมากกว่าไง
โจ้จัมเปอร์2 คันนะ
แต่ความสนุกของมันก็คือว่ามันใส่มอเตอร์ได้แรงกว่าไลแดช
ก็คือเหมือนกับว่าช่วงของการปรับแต่งอะไรมันได้เยอะกว่า
มันก็ทุกอย่างเหมือน standard เลยแต่ต่างกันที่มอเตอร์
อ่า อ่า
แล้วก็ body นิดหน่อยคือตัดแต่งได้
อ่า
ถ้าเป็น body นะ ในเรื่องของเบรกก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
อ๋อ อ่า
ครับผม
โอเคครับให้ขอบคุณได้พี่
ครับ
ผมจะไปร้านพี่อยู่เหมือนกัน
อ๋อก็สะดวกก็มา
ได้แต่ว่าพอดีเวลามันไม่ค่อยตรงกัน
ก็ถ้าสะดวกก็ค่อยให้มาช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยที่ร้าน
<laughs> ได้ ได้ได้ครับได้ร้านสามเสือ
ครับผม ใช่ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้เสียดายพี่หน่วย
จะได้เว้ยอยู่ดีเจอมาม่าสะบัดแหกโค้งอย่างเลย
สองคันเลยนะ <laughs> คันทีมพี่ที่สองคันเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
แรงเกิน
แรงไปหน่อย ถ้าไม่เติมก็น่าจะพอดี
<laughs> ใช่ B-Max นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มาใหม่นะครับต่างคนใครที่กำลังเล่นอยู่ก็อาจจะงงๆสักช่วงหนึ่งนะครับผมแต่ การปรับแต่งอะไรเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ standard นะครับแต่ว่ามันจะยืดหยุ่นกว่านะครับผมเริ่มนิยมนะครับในวงการ Mini4wd เมืองไทยนะครับผมเอาละวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเป็นการแข่ง B-Max นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันอย่างนี้ขอตัวก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ